แย่แล้วล่ะค่ะ ChatGPT ที่ทุกคนใช้กันอยู่ทุกวันตอนนี้ มันทำสลิปโอนเงินปลอมๆได้ค่ะ คือเรื่องนี้มันเกิดมาจากการนำภาพสลิปโอนเงินมา gen AI แก้ไขตัวเลขจำนวนเงิน พอซีทำการทดลอง gen แล้วเนี่ยมันดูเนียนมากจริงๆอะคุณ คือมันดูแบบผ่านๆแล้วเนี่ย จะเห็นว่าลายน้ำของสลิปอะก็คือ gen ทับมาเหมือนของแท้จนแทบแยกไม่ออกเลยทุกคน แต่ก็ยังมีบางจุดที่พอสังเกตได้แต่ต้องสังเกตจริงๆเลยไม่อยากให้คนหลงเชื่อ 1 layout ของสลิปการโอนเงินน่ะมันดูแปลกๆออกไปค่ะ จากดั้งเดิมมันจะยาว แต่สลิป AI มันจะสั้นลง 2. สีโลโก้ธนาคารเปลี่ยน แต่ถามว่าคนสูงอายุจะดูออกปะไม่ 3. ตำแหน่งโลโก้ธนาคารก็ไม่เหมือนเดิม 4. ตัวอักษรภาษาไทย มันดูง่ายว่าไม่เนียน แต่คนที่เป็น user ธรรมดาอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ยเขาเปลี่ยนฟอนต์มั้งอย่าคิดมาก เปล่าจ้า อันนี้ AI gen ขึ้นมานะจ๊ะ 5. QR code ก็เปลี่ยนไปจนไม่สามารถเช็คการโอนเงินได้ เมื่อใดก็ตามที่คุณเจอ QR code ที่มันแอบมีอะไรเบลอๆ อย่าข้ามค่ะ มันไม่ใช่ QR code ที่ถูกต้องค่ะ ใครจับผิดจุดไหนได้อีก คอมเมนต์ลงมาด่วนค่ะ หวังว่าคนที่กำลังดูซีอยู่เนี้ยจะไม่ตกเป็นเหยื่อนะคะ แล้วก็ระวังให้ดีๆด้วยค่ะ มาทุกรูปแบบจริงๆ